เวลาเปลี่ยนดิสเบรกหน้าตัวนี้สำคัญเนี่ยต้องหนีบ ใช้ก้ามปูนะเนี่ย
ของเท่าไหร่ยาง พอกับ ซีเนาะ ซีของไทยอะขอบสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ต้องหนีบตัวนี้นะเนี่ยหนีบหนีบให้ชิด หนีบเข้าให้ชิดเลยนะคะเพื่อนๆใช้ก้ามปูหนีบไม่งั้นจะใส่เบรกไม่ได้นะ แต่ถ้าหนีบไม่ลงก็ต้องออกมาล้างใหม่นะคะเพื่อนอันนี้อันนี้ไม่ติดนะ ถ้าหนีบไม่ลงนี่คือลูกสูบติดนะเนี่ยสำคัญมากเวลาเปลี่ยนเบรกหน้านะเนี่ย
มันมัน
ต้องบีบลูกสูบให้ให้มิดเลย
เออกระทะมันกว้าง
แต่ตอนบีบก็ต้องไปดูด้วยนะน้ำมันเบรกมันจะล้นขึ้นข้างบนนะคะเพื่อน
ยาว
เปลี่ยนเสร็จเปลี่ยนเบรกเสร็จก็ต้องไปไล่อีก ย้ำย้ำเบรกนะคะเพื่อนเขาเรียกว่าสไลด์
ล้อเฟส คันไหน
เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย
ตอนนี่
เวลาเราบีบลูกสูบข้างล่างน้ำมันเขาจะขึ้นมาข้างบนนะน้ำมันเบรก
ยิงคนกระเด็นอ่ะ
ก็ต้องคอยดูนิดนึงนะใส่เสร็จต้องไปย้ำ ย้ำเบรกนะคะเพื่อนแล้วน้ำมันเขาก็จะไหลลง สังเกตง่ายๆก็ได้ถ้าเบรกเรา
แต่เล็กกว่าไม่ใช่เหรอ
มันไม่รั่วไม่แตกถ้าน้ำมันเบรกพร่องลงไปก็เบรกเราเริ่มเริ่มจะพร่องไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนนี้สังเกตง่ายๆนะ สังเกตจากน้ำมันเบรกก็ได้ ปกติเบรกรุ่นใหม่ๆนี่เขาจะจะมีเขาเรียกอะไรอะ ขีดวัด ดิสเบรกนะคะเพื่อนเวลามันจะหมดแล้วมันจะถึงเหล็กก่อนแล้วก็เสียงมันจะดังนะคะเพื่อน สำคัญเวลาเปลี่ยน ดิสเบรกหน้าต้อง บีบลูกสูบ แต่ว่าถ้าลูกสูบติดก็ต้องเอามาล้างใหม่นะคะเพื่อน แต่อันนี้ไม่ติดก็คือใส่ได้เลย
เดี๋ยวอยู่ในใส่ ยิงยิงอยู่
ใส่ได้เลยสลักก็ต้องใส่จาบีหน่อย ลอกตัวไปถ้าเบรกไม่ติด
เดี๋ยวพอมาเออ
สลักเบรกก็ต้องไปปัดนิดนึงบางครั้งเป็นขี้เกลือเป็นสนิมนะคะเพื่อน สลักติดก็ทำให้เบรกติดได้เหมือนกัน ต้องใส่จระบีหน่อย เรียบร้อย แน่นหมดแล้วเนาะ โอเคโอเคคล่องคล่องคล่อง นี่นะโอเคเรียบร้อย เอ๊ะทำไมมันเป๊ะ
อย่างเงี้ยแหละไม่ลูกยางมันขาด
ๆอ๋อลูกยางมันไม่มีใช่ไหมโอเคเรียบร้อย